ตำกล้วยจ้าตำกล้วยตำกล้วยสไตล์ โมนาพาแซ่บ ตำกล้วยแต่ใส่ทะเลทั้งหลายเลย ตำกล้วยทะเลเดือดจ้ะ งานนี้ตำกล้วยมีทะเลเดือดด้วยจ้ะ ตำกล้วยใส่หอย ตำกล้วยใส่กุ้ง ตำกล้วยใส่หนวดปลาหมึก ตำกล้วยนะจ๊ะตำกล้วยใส่อะไรนะ ใส่กั้งเหรอ เนื้อขาวๆคือเนื้อกั้ง เนื้อส้มๆคือเนื้อกุ้ง ตัวเหลืองๆนี่คือตัวหอย เปลือกเขียวๆนี่คือเปลือกมะนาว ชิ้นขาวๆนี่คือชิ้นกล้วย กล้วยที่ทุกๆคนเห็นเมื่อวานนี้ละจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จโมนาแล้วจ้ะกล้วยเมื่อวานนี้เอามาใส่ปากเราดีกว่า ถ้าทางจะอร่อยเนาะ กินกล้วยจ้ะกินกล้วยทำอะไรกล้วยกล้วย สีเขียวๆนี่ก็จะมีทั้งกล้วยแล้วมีทั้งถั่วจ้ะ ใส่ถั่วด้วยจ้ะ อ้าวเราจะทำการหมุนหมุนด้วยตัวเองนะจ๊ะ เนื่องจากเราไม่มีอุปกรณ์การหมุนนะจ๊ะ หนวดปลาหมึกก็จะเป็นหนวดยาวๆนี่แหละจ้ะ เนื้อขาวๆก็คือเนื้อปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกจ้า ปลาหมึก ปลาหมึกจ้าตำกล้วยใส่ทะเลเดือดจ้ะตำกล้วยทะเลเดือดจ้ะตำกล้วยทะเลเดือดเนาะพี่น้องเนาะ จัดไป ตามสไตล์โมนาจ้ะตำกล้วยทะเลเดือดจากโมนาพาแซ่บ by โมนา รู้เรื่องจัดไป ใส่ท้องกันดีกว่า รู้เรื่องรู้เรื่อง มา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 ตำกล้วยทะเลเดือด ขอบคุณทุกๆกำลังใจ มากินตำกล้วยด้วยกันจ้ะตำกล้วยทะเลเดือด by น้องโมนา จุ๊บจุ๊บสวัสดีจ้า มากินตำกล้วยทะเลเดือด โดยที่ว่าไม่ต้องมองหน้ากันเลย กล้องมันต่ำเหลือเกิน วันนี้ด้วยความหิวนะจ๊ะ กินไปเลยจ้ะตำกล้วยทะเลเดือดจ้ะ เนาะไม่พูดมาก กินเลยดีกว่า รู้เรื่อง มากินกัน ขอใช้มือนะ โอเคจ้า ลุยเลยจ้ะ ขอใช้มือ ขอใช้มือ ตำกล้วยใส่อะไรมั่งตำกล้วยเราก็ใส่แค่ ไม่รู้นะ เรากินพริกได้3 เม็ดเราก็ใส่พริก3 เม็ด ใส่พริกตำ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 โอ้ยหอยเด่นหอยเด่นกล้วย แต่กล้วยมันไม่ฝาดเหมือนบ้านเราเนาะมันไม่ฝาดมากอะ่ะ กล้วยอันนี้มันไม่ฝาดมากพริก3 เม็ดตำพริกแห้งเด้อพริกสดมันไม่ค่อยโอใส่พริกแห้งโอ๊ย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 ใส่พริกแห้งพอใส่จานน้อยก็เหมือนจะไม่ค่อยคักเลยเนาะ ตำกล้วยใส่อะไรก็ใส่ อยากจะใส่อะไรก็ใส่ มีอะไรที่อยู่ในตู้เราก็ใส่ไป
Willst du more spise?
แต่มันก็พอกินได้อยู่นะ ฟังไม่จบสักทีกินจะหมดแล้ว ตำใส่พริกสามเม็ด ชูรสใส่ไป เอาถั่วใส่ตำใส่ถั่วฝักยาว ตำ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 แล้วก็ สับสับกล้วยใส่ ใส่ทั้งมะนาวใส่ทั้งน้ำมะขาม อีกอย่างหนึ่งที่ใส่นะ เพราะว่าเราเคยกินที่แม่กลองอ่ะเขาใส่อันนี้ด้วยตะไคร้อ่ะ อันนี้เราใส่ตะไคร้ด้วยนะไม่ต้องกินผักเลยอะเพราะว่าอะไร มันไม่เผ็ดมากเราก็เลยกินได้ แต่ถ้าเผ็ดมากเราก็จะซีดซีดซีดอยู่นั่นแหละ อันนี้ไม่เผ็ดมาก ก็มีกุ้งก็ใส่ลงไป มาเด้อ ใครหิวมา หิวอย่างแรงทางนี้ ทั้งมือทั้งช้อนเลยอะต้องจี๊ดอีกหน่อยเนาะ แต่กล้วยมันไม่มีรสฝาดเลยอะบ้านเรามันจะมีกล้วยรสฝาดไง อันนี้มันไม่มีรสฝาดเลย ถ้ามันมีความฝาดมันจะเผ็ดๆกับพริกของเราเนาะ แต่นี่ฝาดไม่มีมันก็เลยเป็นอะไรที่กินลื่นลงคอหน่อย ถ้ามีฝาดมันจะเพิ่มรสเผ็ดให้เราหน่อยนะ เนี่ยเนื้อกล้วย เนื้อกล้วยบ้านเขามันจะออก มันไม่ออกสีขาวนะ เห็นไหม เนี่ย เนื้อกล้วยมันจะออกสีเหลืองๆไหม อันเนี้ยคือเนื้อกล้วยบ้านเขาอะ อ่ะ ใส่ไป ใส่กุ้ง อ่ะ หนึ่งคำ กินเข้าไป กินไป โอเคไหม รู้เรื่อง กินเผื่อ กินเผื่อ อร่อย อร่อย หอย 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 หอยกุ้งหมึก หนึ่งคำ อ่ะ จัดไป หอยกุ้งหมึก อ่ะ อ้าปาก อ้าปากเซ บอกให้อ้าปาก เออ กิน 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 งับ จิ้มหมดแล้ว ทำไมถึงตำมะละกอ ตำมะนาวแล้วไม่แตก ก็มาบีบทีหลังสิจ๊ะ จะบื้ออะไรล่ะ จะบื้ออะไรล่ะ มันไม่แซ่บก็บีบทีหลังสิจ๊ะ อ่ะ กุ้ง เส้น หอย อ้าปาก อ้าปาก กิน เลิศ เลิศนะ เลิศ คำนี้ อีกคำ อีกคำ ยาวไปแล้ว ยาวไปแล้ว วิดีโอ แถม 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 กล้วย หอย คำหนึ่ง สวัสดีค่ะ ดูคลิปน้องโมนาจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโมนา ขอบคุณมากๆ ค่ะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ ดูวิดีโอคลิปให้ได้สัก 3 นาที เขียนคอมเมนต์ฝากไว้เกี่ยวกับวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอน้องต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ